น้อยพากินพาเลาะ eat&travel สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกคนเนาะจ้า <laughs> น้อยสิบอกว่าน้ำอ้อยเปิดไมค์อยู่เด้ แต่ว่าไฟไมค์มันเบิดเนาะค่ะพี่น้อง น้ำอ้อยไม่ได้ดูเนาะ <laughs> กราบขอโทษขออภัยด้วยค่ะ น้ำอ้อยก็กินตำแจ่วลาวค่ะ ปิ้งหมูค่ะพี่น้อง หมักเองนะ กินแบบมือเดียวค่ะพี่น้อง เพราะว่าอีกข้างหนึ่งก็คือยังนิ้วอักเสบอยู่นะทุกคนนะ น้ำอ้อยแบบว่าทานยาแก้อักเสบแล้วเด้อค่ะ แล้วก็กินแบบแซ่บๆ พี่น้องเห็นบ่คะ โฟกัสเนาะ มันเป็นวันหยุดนะ แต่แดดแรงมากค่ะทุกคน ปิ้งหมูนึ่งข้าวเหนียวใหม่ แซ่บสุดเท่านั้นค่ะพี่น้อง ความสุขน้ำอ้อยอีกแล้วค่ะ เฮ็ดเองกับมือเด้อค่ะ ตำแจ่ว <laughs> บ่ได้หั่น ถ้าหั่นสิบ่แม่นน้ำอ้อยเนาะค่ะ กินแบบนี้ล่ะพี่น้อง เพราะว่ากินคนเดียวนะทุกคนนะ แซ่บคือเก่า เว้าไปนำ กลืนน้ำลายไปนำค่ะพี่น้อง น้ำอ้อยนั่งกินผู้เดียว แต่ว่าวันนี้แดดแรงมากๆ เด้ หลังจากนั้นก็บ่โดนดอกพี่น้อง ฝนตก จริงๆ ละหั่นมันก็สิกินแซ่บเด้ แต่น้ำอ้อยอยากโชว์แบบตอนใหญ่ๆ นั่นนะ กินแบบบ้านเฮา เหมือนอยู่ข้างเตาถ่านค่ะพี่น้อง น้ำอ้อยดังเตาถ่านเองนะทุกคน พี่น้องได้หยังกินเที่ยงเนาะจ้า มากินข้าวกับน้ำอ้อยเด้อจ้า อาหารบ้านๆ แจ่วปลาแดกตอนค่ะพี่น้อง คั่วบักพริกดิบ ใส่กระเทียม ใส่หอมแดงนะ ตำๆๆๆ แล้วก็ใส่ผงชูรสค่ะ ใส่น้ำปลา ใส่ตอนปลาแดกค่ะทุกคน แซ่บหลายเด้ น้ำอ้อยหมักประมาณชั่วโมงหนึ่ง มุมเดิมมุมเก่าค่ะพี่น้อง มุมกินข้าว มุมชิลเนาะ ก่อนที่น้ำอ้อยจะจัดต้นคริสต์มาสค่ะพี่น้อง อากาศร้อนอยู่ แต่เป็นธันวาแล้วนะทุกคนนะ <laughs> กินไปนำเว้าไปนำค่ะพี่น้อง จ่มนะ จ่ม <laughs> กินอยู่คนเดียวแซ่บๆ ข้าวเหนียวใหม่ค่ะพี่น้อง นึ่งฮ้อนๆ แล้วก็น้ำอ้อยก็กินคนเดียวเด้อ เพราะว่าเด็กๆ ก็เฮียนไม่ทัน อาหารอีสานค่ะ โดนๆ กินเทื่อได้อยู่ แต่จะกินบ่อยๆ ก็ไม่ได้เนาะ หมูตอนใหญ่ๆ พี่น้อง แต่น้ำอ้อยก็ทำอาหารไทยให้ส่วนมาก น้อยบ่ได้ลงค่ะพี่น้อง แต่ทุกคนก็ไม่อยากเข้ากล้องคือว่าหั่นล่ะ <laughs> ไม่เหมือนน้ำอ้อยค่ะทุกคน เว้าอยู่ได้เบิดมื้อค่ะทุกคน พูดได้ทั้งวันนะ กินก็ได้ทั้งวัน ได้ไมค์มา แต่ตอนนี้ชาร์จไมค์แล้วนะทุกคนนะ น้อยชาร์จไมค์เรียบร้อยแล้วเด้อ กราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ใช้ไมค์ต้อง ซื้อไมค์มาต้องใช้ให้คุ้มเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง เอาคลิปมาฝากพี่น้องเนาะค่ะ กล่องข้าวใหญ่คือเก่า น้ำอ้อยสิหากล่องข้าวใหญ่กว่านี้อยู่เด้ ซักเนาะค่ะ ถ้าไม่อยากให้ข้าวบูด น้ำอ้อยก็ซัก ซักแล้วก็ตากแดดให้แห้งเนาะ แล้วก็เก็บไว้ หมูแซ่บแฮงค่ะพี่น้อง เป็นสันคอหมูเนาะ น้ำอ้อยมักใส่พริกไทย ใส่กระเทียมค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่ซอสหอย แล้วก็ซอสฝาเขียวเนาะ น้ำตาลปี๊บขาดบ่ได้ค่ะ กินไปนำ ยิ้มไปนำ เพราะว่ามันแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย กินผู้เดียวก็แซ่บคือเก่าค่ะ วิถีแม่บ้านวันหยุดเนาะ ตากผ้าสามถังนะ สี่ถัง แต่น้ำอ้อยบ่ได้ซักมือเด้อค่ะ น้ำอ้อยปั่นเครื่องค่ะพี่น้อง รอให้หายก่อนนะ รอให้นิ้วหายก่อน กินมือเดียวก็บ่ถนัดปานใด แต่ก็ขาดอาหารอีสานบ่ได้ ปกติกินข้าวกล่องค่ะพี่น้อง สั่งข้าวกล่อง ออกไปธุระก็ซื้อข้าวกล่องกินเอาค่ะ แซ่บหลายค่ะพี่น้อง มาเด้อ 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 ถ้าพี่น้องบ้านเฮาเนาะ คนอีสานสิฮู้ดีค่ะพี่น้อง นึ่งข้าวหลายๆ กินกับน้อยๆ ค่ะพี่น้อง แจ่วนี่ขาดบ่ได้เลย มันเป็นของคู่กับคนอีสานค่ะพี่น้อง แจ่วปลาแดก แจ่วพริกดิบ แจ่วพริกป่น ทุกอย่างต้องเป็นแจ่ว ถ้าไม่มีก็ตำบักหุ่ง ตำบักถั่ว ตำแตง คนอีสานสิคิดว่ามันเป็นแจ่วชนิดหนึ่งนะพี่น้อง ขาดบ่ได้ค่ะ ทุกคนจะต้องกินตำแจ่ว หรือส้มตำเนาะ กินแบบบ้านๆ ง่ายๆ ค่ะพี่น้อง ใช้ชีวิตแบบง่ายๆ ค่ะทุกคน นั่งกินผู้เดียวลมว่อยๆ เด้อพี่น้อง น้ำอ้อยบ่ได้เปิดพัดลมเด้อ แซ่บคือเก่าหั่นละว่า แจ่วปลาแดกนี่สิจ้ำประมาณ 1 อาทิตย์ แต่ใส่ตู้เย็นไว้นะคะทุกคน แซ่บหลาย แกงหน่อไม้ก็แซ่บเนาะพี่น้อง แกงหน่อไม้ตำแจ่วปลาแดก น้ำอ้อยสิเฮ็ดดูที่สุด นั่งกินไปนำ นั่งเว้าไปนำเด้อพี่น้องเด้อ กราบขอโทษขออภัย FC เด้อค่ะ ขอบคุณทุกแรงแรงใจเนาะ ที่เข้ามารับชมช่องน้ำอ้อยพากินพาเลาะ Eat and Travel นะคะ หาเรื่องน้ำอ้อยเว้าไวเนาะ น้ำอ้อยติดนิสัยแบบน้ำอ้อยเป็นเซลส์ ฟ้าวเว้าฟ้าวแล้วฟ้าวกลับจั่งซี้นะพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งเนาะค่ะ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ถ้าเบิ่งว่าคลิปต่อไปน้ำอ้อยสิพาเฮ็ดหยังเนาะค่ะพี่น้อง โฟกัสแต่ความสุขเนาะ สิ่งไหนที่น้ำอ้อยเอาลงได้ น้ำอ้อยก็เอาลงเนาะค่ะ โฟกัสแต่ความสุข อยู่กับความสุข อยู่กับปัจจุบันค่ะพี่น้อง เราก็ทำดีที่สุดในทุกวันเนาะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีอยู่จริงไหมนะทุกคนนะ น้ำอ้อยกะฝากพี่น้องเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้น้ำอ้อยแหน่เด้อค่ะ น้ำอ้อยหวานคนเก่าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย